เกร็ดน่ารู้คู่เกษตรกรไทยกับรอบรู้เรื่องยางพารา โดยสถานีวิทยุมก.รอบรู้เรื่องยางพารา ตอนยางพาราในเอเชีย การผลิตยางพาราในโลกในสมัยก่อนปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นั้น ส่วนมากจะเป็นยางพาราที่ปลูกในประเทศแถบอเมริกาใต้นะคะ คือประเทศบราซิล โคลัมเบีย และประเทศปานามาเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนั้นยังมียางพาราที่ได้จากประเทศรัสเซียและแอฟริกาเป็นบางส่วน โดยในช่วงเวลาก่อนหน้านั้น ยางพาราเริ่มมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มากขึ้นแล้วค่ะ โลกจึงมีความต้องการใช้ยางพาราเป็นจำนวนมาก โทมัส แฮนค็อก จึงมีความคิดว่า ถ้าโลก ซึ่งหมายถึงยุโรป ยังคงต้องพึ่งยางพาราที่มาจากแหล่งต่างๆเหล่านั้นเพียงอย่างเดียว ในอนาคตอาจจะเกิดความขาดแคลนยางพาราขึ้นได้ จึงน่าที่จะหาที่ใหม่ๆในส่วนอื่นของโลกเพื่อปลูกยางเอาไว้บ้าง ในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ได้มีความพยายามนำต้นยางพาราไปปลูกในประเทศอินเดีย นับเป็นครั้งแรกของการแพร่กระจายยางพาราสู่ทวีปเอเชีย เซอร์คลีเมนจึงนำพันธุ์ยางมาทดลองปลูกในอินเดียเป็นครั้งแรก แต่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ จึงได้ทดลองปลูกยางในดินแดนต่างๆ ที่เป็นอาณานิคมของอังกฤษ ในที่สุดจึงพบว่าในดินแดนแหลมมาลายูเป็นที่ที่ยางจะเจริญเติบโตได้ดีที่สุด และยังพบว่าพันธุ์ยางที่ดีที่สุด คือยางพันธุ์แฮปเวียบาซิเลนซิส หรือยางพารา ดังนั้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ยางพาราจึงเป็นที่นิยมปลูกกันอย่างแพร่หลายในแหลมมาลายู ในระยะเริ่มแรกยางพาราจะปลูกกันมากในดินแดนอาณานิคมของอังกฤษและฮอลแลนด์เป็นส่วนใหญ่ นอกจากนั้นเยอรมันก็ปลูกยางไว้ที่แอฟริกาบ้าง และบางส่วนเป็นยางในรัสเซีย เหตุที่ยางพาราเป็นที่นิยมปลูกกันมากในเอเชีย อาจเนื่องมาจากในเอเชียมีองค์ประกอบต่างๆที่เหมาะสมในการปลูก ทั้งสภาพดินฟ้าอากาศ ภูมิประเทศ สภาพดินและปริมาณฝน รวมทั้งแรงงานที่หาได้ง่าย ประกอบกับคุณสมบัติทางการเกษตรและการพาณิชย์ของยางเอง เช่น พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นควนเขา ไม่สามารถปลูกพืชอื่นได้ แต่ปลูกยางได้ ยางเป็นพืชที่ปลูกง่าย ไม่ต้องดูแลรักษามากนัก โรคและศัตรูพืชน้อย ไม่ต้องมีการเฝ้าระวัง เพราะผลผลิตของยางไม่สามารถขโมยกันได้ ผลผลิตยางสามารถขายได้ทุกคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นยางคุณภาพเลวเพียงใดก็ขายได้ เป็นยางปนกรวด ปนดิน ปนทราย ก็ขายได้ แม้แต่ขี้ของยางก็ขายได้ ไม่ต้องง้อคนซื้อ เพราะผลผลิตไม่เน่าเสีย ในอดีตเป็นสินค้าที่ขายได้คล่อง และขายได้จนหมดไม่มีเหลือ ซึ่งในอดีตให้ผลผลิตที่ยาวนานและแน่นอน ติดตามรอบรู้เรื่องยางพาราได้ใหม่ในครั้งต่อไป ทางเครือข่ายสถานีวิทยุมก.ค่ะ